สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแก้วค่ะ อายุ สิบเก้า ปี บ้านเกิดแก้ว อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม เมื่อแก้วแต่งงานกับสามี ก็ย้ายมาอยู่บ้านของเขา ที่อยุธยา แก้วรู้จักกับสามี ตอนเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ เป็นสาวนั่งดริงก์ในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง ย่านสีลม สามีของแก้ว ทำงานขับวินมอเตอร์ไซค์ รับส่งแก้ว จนกลายมาเป็นคนรู้ใจ แก้วเองก็ไม่ได้อยากจะได้คนนี้เป็นสามีหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่มีลูกค้าใจป้ำมาทุ่มเทให้ ทำให้รายรับไม่พอจะเลี้ยงตัว อาศัยนั่งรถวินฟรีไปทำงาน และรับกลับบ้าน จนเกิดเป็นความเคยชิน พอไม่มีลูกค้ามาติดพันนานเข้า เมื่อสามีชวนกลับไปทำสวนที่บ้านเกิดของเขา ที่อยุธยา แก้วเลยตกลงปรงใจ ย้ายกลับมาด้วย เรียกว่า ผูกข้อไม้ข้อมือ ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้ แล้วแก้ว ก็มาเป็นสาวชาวสวน ในอยุธยาเต็มตัว ที่บ้านสามี มีพ่อของเขา อายุราวห้าสิบปีได้ พักอาศัยอยู่ด้วย ในทุกๆวันตอนเช้าตรู่ สามีและพ่อสามี จะออกไปที่สวน เพื่อเก็บผักไปส่งที่ตลาด แก้วก็ตื่นมาเตรียมกับข้าวกับปลา ให้ทั้งสองคน เวลากลับมา จะได้ทานข้าวเช้าด้วยกัน ช่วงสาย แก้วก็ออกไปช่วยสามีกับพ่อที่สวน พอตกเย็น ก็กลับบ้านมาด้วยร่างกายที่อ่อนล้า ทั้งแก้วและสามี เพราะเราทั้งคู่ ไปทำงานที่กรุงเทพหลายปี หรือจะมาสู้แดดสู้ลม เหมือนชาวสวนโดยทั่วไป ผิดกับพ่อสามี ที่ถึงแม้ว่า อายุจะมากแล้ว แต่ก็ยังดูแข็งแรง กระปรี้กระเปร่า ร่างกายกำยำ เหมือนคนหนุ่มคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ สามีของแก้ว พออาบน้ำทานข้าวเสร็จ หัวถึงหมอน ก็หลับเป็นตายไปเลยเชียว แก้วอายุแค่สิบเก้าเอง ยังสาวยังสวย ต้องมาอยู่ในสภาพอดอยากปากแห้งเรื่องบนเตียง เพราะสามีเหนื่อยจากการทำสวน มันก็ดูจะใจร้ายกับแก้วจนเกินไป เย็นวันหนึ่ง เมื่อสามีแก้วหลับ แก้วเลยออกมานั่งรับลมอยู่ตรงระเบียง เสียงของพ่อสามีทักมาแต่ไกล อ้าว แก้ว ยังไม่นอนอีกเหรอลูก แก้วหันไปมองตามเสียง เห็นพ่อสามีกำลังเดินขึ้นบันไดมา กลิ่นของสุราปนกับกลิ่นเหงื่อโชยมาแต่ไกล มันช่างรันจวนใจของแก้วจัง นึกถึงบรรยากาศของร้านเหล้าที่แก้วทิ้งมา แก้วมองเห็นพ่อเอาผ้าขาวม้าพาดบ่าและใส่โสร่งเดินเข้ามาใกล้ เผยให้เห็นกล้ามท้องกล้ามแขนเป็นมัดๆ ถ้าสามีแก้วเป็นแบบพ่อก็คงดี แก้วรีบสลัดความคิด เมื่อพ่อสามีเดินเข้ามาใกล้ และตอบท่านออกไปว่า ยังจ้ะพ่อ แก้วนอนไม่หลับ อากาศมันร้อน พ่อเอามือมาลูบหัวแก้ว และบอกว่า ร้อนก็ไปอาบน้ำ จะมานั่งบ่นทำไม ไปไป แก้วนิ่งไปครู่ใหญ่ ไม่จริงหรอก พ่อจะมาชวนแก้วไปอาบน้ำได้ยังไง แก้วอาจจะฟังผิด พ่อจะพูดแบบนั้น ให้แก้วรู้สึกว่า ใจเราตรงกันได้ยังไง ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก แก้วนั่งงงอยู่กับตัวเองครู่ใหญ่ กว่าจะพยุงตัว ให้ลุกขึ้นยืนแล้วกลับเข้าไปในห้อง ที่ตอนนี้ สามีของแก้ว ก็ยังคงหลับลึก จนคิดว่าถ้ามีโจรขึ้นมาบ้าน ก็คงจะไม่รู้สึกตัวมาปกป้องใครได้ คิดดังนั้น แก้วก็ได้แต่ล้มตัวลงนอนข้างๆสามี และหลับไป รุ่งเช้า พอตื่นขึ้นมา ก็ไม่เจอสามี เพราะออกไปที่สวนแล้ว เหี่ยวแห้งมานานหลายวัน แก้ว ออกอาการเซ็งๆ และลุกจากที่นอน ตั้งใจจะไปหุงหาอาหารตามปกติที่เคยทำ ปรากฏว่า เช้านี้ พ่อสามีไม่ได้ไปสวน อ้าว พ่อ วันนี้ไม่สบายเหรอจ๊ะ ทำไมยังไม่ออกไปสวน แก้วเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ก็เออสิวะ ข้าก็นึกว่าเอ็งจะมาหาข้าซะอีก รอทั้งคืน พ่อรอฉันทำไม แก้วตกใจละล้ำละลักถาม ข้ารู้นะว่าไอ้หนูมันไม่มีแรงทำการบ้านมาหลายวันแล้ว พ่อเห็นแก้วอารมณ์หงุดหงิด เลยเจตนาดี อยากจะช่วยทำให้ผ่อนคลาย อีกอย่างพ่อก็จะได้ออกกำลังกาย รวมถึงสนองความต้องการของตัวเองด้วย ตอนนี้โอกาสเหมาะ เอ็งอย่าลีลาเลย มา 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 รีบเข้าไปในห้องเร็ว ก่อนไอ้หนูมันจะกลับมา แก้วเป็นอะไรไป แทนที่จะห้ามพ่อที่พูดจาแบบนี้ กลับนิ่งเฉย แถมยังเดินตามพ่อเข้าไปในห้องอย่างง่ายดาย สรุปว่าเช้านี้ แก้วใช้เวลาอยู่ในห้องนอนของพ่อ จนแทบจะลืมจัดแจงข้าวปลาอาหารไว้ให้สามีกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเมื่อออกมาจากห้อง พฤติกรรมของพ่อก็เปลี่ยนไป พ่อสามีจัดแจงหุงหาอาหารด้วยตัวเอง โดยไม่ให้แก้วหยิบจับอะไร บอกให้นั่งสบายๆ เพราะแก้วเหนื่อยมามากแล้ว จากนั้นก็ออกไปสวนช่วยลูกชาย ช่วงเวลาที่อยู่ลำพังที่บ้านนั่นเอง แก้วก็นึกติดใจในการเอาอกเอาใจของพ่อสามี ถ้ารู้ว่าทำแบบนี้แล้วจะทำให้สบายขนาดนี้ แก้วทนลำบากมาทำไมตั้งนาน แก้วได้แต่คิดกับตัวเอง ตกเย็น หลังจากที่ทั้งสองคนกลับมาจากทำสวน ก็เหมือนเช่นเคย สามีของแก้วก็แสดงอาการว่าเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย เมื่อเขาอาบน้ำกินข้าวเสร็จ ก็ขอเข้านอนทันที เขาจะรู้ไหมว่า คืนนี้ แก้วก็รอให้เขาเข้านอนเร็วๆ และขอให้หลับสนิทให้สบายไปเถอะค่ะ เพราะคืนนี้ แก้วจะไม่มานั่งเหงาหงอยอีกต่อไป คืนนี้เป้าหมายของแก้วคือห้องนอนของพ่อสามี ที่เปิดประตูรอไว้ ให้แก้วเข้าไปปลดปล่อยอย่างเกษมสันต์